สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ชม เรา
สวัสดี
ไหน
เราคือน้องไข่ เราชอบยิ้มตลอดเวลายินดีต้อนรับสู่ต้นไม้
<laughs> นี่คือจะให้ดู ต้นพญาว่านพญาจงอางนะคะ คือที่สงสัยเราก็คือมันก็จะต้นเนี้ยมันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็มันก็จะมีลายๆ แล้วก็ต้นเนี้ยลักษณะใบเขาอะเขาจะเด่นชัดมากเลย แล้วก็จะมีเป็น นี่เราให้ดูต้นก่อน เนี่ย ตอนแรกก็ถามเพื่อนนะว่าทำไมต้นเนี่ยทำไมสีไม่เหมือนกันเลย แล้วก็จะมีทางนี้อีกนะ นี่ ก็จะมีลายเหมือนกันนะ เนี่ย เพื่อนก็บอกว่าจะเป็นว่าต้นนี้แก่หรือเปล่า แต่ที่ดูๆแล้วมันไม่น่าใช่ว่า ต้นแก่หรือไม่แก่ ทีนี้พอเราไปลองไปหาดูเนี่ย ก็คือ มันเป็นคนละสายพันธุ์หรืออะไรนี่แหละนะ แต่จริงๆแล้วเราก็สั่งมาจากที่เดียวกัน มาจากป่าเดียวกันนะ ทีเนี้ยก็จะให้ดูอะสีของแต่ละต้นแล้วใบของแต่ละต้นเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกัน อย่างสีน้ำตาลใช่ไหม ต้นสีน้ำตาลเนี่ยคือต้นสีน้ำตาล ใบเขาจะชัด แล้วก็ อย่างอันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวดูเทียบใบ เห็นไหมคะก็จะมีความแตกต่างกัน นี่ อันนี้คือจะต้นสีเขียว สีเขียวของอันนี้ นี่คืออันนี้ เนี่ยใบเขาก็จะสีออกจะอ่อนกว่า แล้วก็จะเห็นลายเส้นแบบเนี้ย ในขณะที่อันเนี้ยสีเขาจะเข้มแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นลายเท่าไหร่ นี่ แล้วก็จะให้ดูตรงนี้ ต้นนี้ นี่ อันนี้ เห็นไหมว่าไม่เหมือนกันเลย สีนี้ก็ก้านกระดูกเขาก็จะออกเขียวๆ อันนี้เขาก็จะออกขาวๆ นี่คือใบแก่แล้วด้วยนะเนี่ย จะเริ่มเหลืองๆ นี่จะให้ดูนี่จะให้ดู จะเห็นว่าสีอันเนี้ยของต้นสีน้ำตาลน่ะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยกระดูกเขาจะขาวๆ ใบเขาจะเขียวๆเข้มๆ แล้วก็ อันนี้ต้นนี้ ตัวนี้กับเขียวกับ อะไรนะ ต้นเขียว ตัวเนี้ยก็ไม่เหมือนกันเห็นไหม เนี่ย ก็ไม่เหมือนกัน ลักษณะใบอันนี้ดูใบอันนี้ก็จะผอมๆ เรียวๆ แต่ใบอันนี้ก็จะกว้างๆ แบบนี้ อันนี้ก็จะผอมๆเรียวๆอันนี้ก็จะอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นต้นนี้ ต้นนี้ นี่ค่ะนี่ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ที่ดูมาตามช่องทางอื่นๆเขาก็บอกว่ามันก็คือพญางูจงอางเหมือนกัน มันก็เลยจะงงๆ เนี่ยค่ะเนี่ยก็เนี่ยยาวๆ อันนี้ก็จากต้นนี้ ผอมๆอย่างนี้ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเห็นไหมก็จะไม่เหมือนกัน ต้นนี้ก็คือแตกไหมล่ะคะคุณคะ ทำหัวน้องฉันแตกไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบกว้างๆแบบนี้เห็นไหม ไอตัวนี้คือเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะก็จะให้ดูต้นชัดๆ โอ้ลำเสียง <laughs> น้องแตกแล้ว ยังไม่แตกใช่ไหมล่ะ นี่ให้ดูแต่จริงๆแล้วสีต้นเขาจะเข้มกว่าใน กล้องนี้นะคะในกล้องนี้จะสีโอ้ยแม่นางร้องดีจังเลย เนี่ยต้นเขาจะเป็นลายๆ อันนี้ต้นสีเขาก็จะเขียวเข้ม
ไม่เอา ไม่ใช่กันไหม
ๆเข้มๆหน่อยนึง
ฮัลโหล
อันนี้เขาก็จะอ่อนลงมาหน่อยนึง ต้นนี้ก็คือจะใบ หอมๆใบเรียวๆนี่อันนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ต้นนี้ก็ใบเขาก็จะกว้างๆหน่อยสีนี้
ฉันเป็นชาวสวนนะ
แล้วก็สีนี้ก็ จะใบกว้างๆนี่ค่ะ ใบกว้างๆแบบนี้ เป็นลายแบบนี้
ส่วนของฉันเองล่ะ
แล้วก็อันนี้ เนี่ยก็เขียวลายๆอย่างนี้ ใบเขาก็จะผอมๆแบบนี้ นี่ดอกนี่ดอก ดูตรงนี้สิ อ๋อแกะอันนี้ให้หน่อยดิ
แกะอะไรครับ
นี่ก็จะเป็นตัวผู้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย แกะตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นตัวเมีย ก็ปล่อยให้ผสมกันเองแล้วกัน มันจะติดไหม ว่าลูก โอ้ย แต่ป้าแมวชอบตัวเนี้ยตัวสีน้ำตาลเนี่ย ดูก้านไล่ขึ้นมา ไหนอะเนี่ยดูก้านอะไล่ขึ้นมา แล้วดูหลังใบค่ะดูหลังใบ
มันเป็นชาวสวนของต้นนี้เองครับ
นี่คือหลังใบ โอ้อันนี้จะเข้มมากเลย อันนี้ของต้นสีเขียวตรงกลาง โอ้อันนี้สีนี้เข้มมากเลยอะ
ผมเป็นชาวสวนที่ปลูกได้ง่ายมาก
ดูใบนี้มั่ง เดี๋ยวดูอันนี้ นี่อันนี้ดำมากเลย แล้วก็ นี่จะไม่ค่อยดำ จะออกอย่างนี้เห็นไหม นี่ เอ้ามันต้นเดียวกันน่ะ ต้นนี้กับต้นนี้มันต้นเดียวกันน่ะแล้วดูใบอ่อน ว้าว อันนี้คือต้นนี้ แล้วนี้ขนาดอ่อนก็ไม่ดำ
ผมเป็นชาวสวนผมพาเพื่อนมารีวิวด้วย
โอ้ มีไข่จ้า ไข่โผล่ออกมา อุ้ยไข่โผล่ น้องนางมาดูไข่ นี่ เดี๋ยวเราไปขุดไข่กันดีกว่า
ไปกันเลย
โอเคค่ะ คลิปนี้ ก็เพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ค่อยได้รู้เรื่องตรงนี้อะไรเท่าไหร่ นี่เอามาแชร์ให้ดูเฉยๆค่ะ ถ้าใครพอรู้หรือว่าแนะนำอะไรได้ก็
แนะนำมาเลยนะคะผมไม่รู้เพราะผมเป็นชาวสวนที่ไม่รู้อะไรเลย
แนะนำโอเค <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ